สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 28 มิถุนายนปี 2568 นะครับมีอัปเดตอยู่ 2 เรื่องนะ เรื่องแรกนะครับเดือนกรกฎาคมก็มีการโอนเงินช่วยเหลือ 3 กลุ่มนะครับผมเหมือนเดิมแล้วก็รายใหม่นะครับผมจะได้รับสิทธิ์เงินช่วยเหลือนะครับทุกๆเดือนเนี่ยนะทำอย่างไรในสำหรับ 3 กลุ่มนี้นะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันนะครับ เรื่องที่2ครับผมแน่นอนว่าล่าสุดแล้วก็เป็นที่จับตาสำหรับในเรื่องของการช่วยเหลือเกี่ยวกับผู้ที่ติดตั้งโซลาร์เซลล์บ้านนะสามารถลดหย่อนภาษีสูงสุดได้ไม่เกิน 200,000 บาทนะครับผมมีรายละเอียดอย่างไรน่าสนใจนะวันนี้2เรื่องพูดคุยกันนะครับ เอาเรื่องแรกเลยนะครับสำหรับผู้ที่มองหาหรือว่าสนใจสำหรับในเรื่องของการที่จะติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับผมนะเพื่อจะช่วยในเรื่องของการนะครับ ลดนะเกี่ยวกับการใช้พลังงานแล้วก็แน่นอนครับเป็นพลังงานสะอาดจากแสงอาทิตย์นะครับใครที่กำลังเล็งติดโซล่านะครับหรือว่าโซลาร์เซลล์เตรียมลดหย่อนภาษีนะครับผมปีต่อไปได้นะครับยังมีแผนส่งเสริมอีกเพียบนะครับช่วยผู้ประกอบการเปลี่ยนเครื่องจักรประหยัดพลังงาน เตรียมเสนอร่างกฎหมายส่งเสริมพลังงานแสงอาทิตย์เข้าครม.ภายใน 1-2 สัปดาห์นี้เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ เครื่องอินเวอร์เตอร์นะครับฝีมือคนไทยราคาถูกนะครับกำลังเตรียมออกจำหน่ายนะอันนี้ก็เดี๋ยวรอดูว่า เครื่องอินเวอร์เตอร์นะครับเครื่องอินเวอร์เตอร์ก็คืออะไรก็คือเครื่องที่แปลงนะครับผมแสงอาทิตย์ก็คือความร้อนซึ่งเป็นระบบนะครับเขาเรียกว่าเป็นระบบ DC นะแปรเปลี่ยนเป็นระบบ AC ก็คือไฟฟ้าสลับนะครับก็คือที่เราใช้ภายในครัวเรือนของเรานั่นเองนะเดี๋ยวมาดูกันว่าไอ้เครื่องอินเวอร์เตอร์ฝีมือคนไทยที่ว่าราคาถูกเนี่ยมันจะถูกประมาณเท่าไหร่อย่างไรเดี๋ยวติดตามกันนะครับโดยระบบนะครับของโซลาร์เซลล์เนี่ยหลายท่านอาจจะรับทราบกันดีนะครับว่ามันจะต้องมีแผงนะครับที่เรียกว่าแผงโซลาร์เซลล์ถูกไหมครับที่ไปดำเนินการติดไว้ เขาเรียกว่ากลางแจ้งบนหลังคาหรือทำนะครับแท่นนะโชว์เพื่อจะรับแสงนะครับเมื่อมีแผงโซลาร์เซลล์ถูกไหมครับรับแสงมาแล้วก็จะเดินทางผ่านสายไฟนะซึ่งเป็นสายนะครับ DC ที่เป็นกระแสตรงเนี่ยเข้ามาสู่นะครับเครื่องอินเวอร์เตอร์แต่ว่าก่อนที่จะเข้าเครื่องอินเวอร์เตอร์เนี่ยมันก็จะมีระบบวงจรเบรกเกอร์ต่างๆเนี่ยอีกนะระดับหนึ่งนะเพื่อป้องกันนะครับ safety นะในเรื่องของเกี่ยวกับตัวเครื่องอินเวอร์เตอร์นะครับผ่านเบรกเกอร์ต่างๆแล้วเนี่ยมาสู่อินเวอร์เตอร์อินเวอร์เตอร์ก็จะถูกการที่จะได้รับนะพลังงาน DC แปรเปลี่ยนในระบบภายในอินเวอร์เตอร์ให้เป็นระบบ AC ไฟฟ้าสลับนะครับให้มันเข้าหมวดกับบ้านของเราถูกไหมครับเขาก็จ่ายนะครับในเรื่องของไฟตรงนี้เข้ามาช่วยในเรื่องของนะครับการใช้ไฟฟ้านะภายในบ้านของเราเห็นไหมฮะนี่ก็เป็นหลักการไม่ได้ยากนะครับมาดูสิทธิ์และเงื่อนไขการลดหย่อนเนี่ยก็คือผู้ติดตั้งระบบ solar roof นะครับเป็น solar rooftop เป็นระบบ on grid นะครับ ในส่วนของระบบโซลาร์เซลล์นะครับพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือว่ามันก็จะมีประมาณอยู่3กลุ่มนะครับหรือ3ประเภทหรือ3แบบ แบบแรกนะครับผมที่เรียกว่า on grid on grid คืออะไรครับ on grid ก็คือว่าการที่มีแผงโซลาร์เซลล์นะครับผ่านเบรกเกอร์นะครับชุดเบรกเกอร์มาสู่เครื่องอินเวอร์เตอร์แปลงกระแส DC ก็คือกระแสตรงนะครับไปเป็นนะครับ AC คือกระแสสลับเข้าไปในส่วนของนะช่วยภายในบ้านของเรานะได้เลยแต่ว่ามันจะต้องมีตัวหนึ่งเขาเรียกว่ากันย้อนนะครับที่เรียกว่า CT นะเพื่อบางทีเนี่ยนะไฟฟ้าดับต่างๆถูกไหมครับแต่ว่าถ้าใครติดในระบบ on grid เนี่ยนะพอมีแดดปุ๊บเนี่ยไฟมันก็ยังเข้าไปช่วยนะครับหรือว่าไฟเนี่ยก็ยังนะครับมีใช้ในบ้านอยู่เพื่อป้องกันนะสำหรับในเรื่องของการที่จะมีไฟเนี่ยย้อนไปที่สายส่งการไฟฟ้าเขาก็จะต้องมีอะไรครับมีตัวป้องกันนะครับเรียกว่า CT หรือระบบป้องกันไฟย้อนเรียกว่าระบบ on grid นะครับซึ่งระบบ on grid ก็ดูง่ายๆครับไม่ได้มีแบตเตอรี่นะอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าตรงไปตรงมาสำหรับในเรื่องของการใช้ไฟในเวลากลางวันนะใครที่อยู่นะครับบ้านตอนกลางวันก็จะคุ้มในเรื่องของการใช้ระบบ on grid นะครับราคาก็จะถูกกว่าในส่วนของอะไรครับระบบนะครับ off grid นะครับ off grid ก็คือเขาจะต้องมีแบตเตอรี่ backup นะครับผมอันนี้ก็คือเป็นลักษณะของ on grid นะครับรูปแบบที่2คือ off grid นะครับก็เป็นลักษณะนะครับเขาเรียกว่าต้องมีแบตเตอรี่เข้ามาสำหรับในเรื่องของการชาร์จเก็บนะแล้วก็เอาไปใช้นะซึ่งอันนี้ก็จะมีต้นทุนในเรื่องของแบตเตอรี่เพิ่มเติมมาเราเรียกว่า off grid นะตรงข้ามกับ on grid ถูกไหมนะครับอีกอันนึงก็คือรูปแบบที่เรียกว่าไฮบริดนะฮะไฮบริดเนี่ยได้ทั้ง2เลยนะความหมายคือว่ามีแบตเตอรี่ด้วยนะครับชาร์จแบตเตอรี่เต็มนะครับก็สามารถที่จะไปใช้ ในส่วนของบ้านโดยตรงได้เลยนะอันนี้ก็เป็นลักษณะเอาแบบเข้าใจง่ายๆนะครับในส่วนของการเชื่อมกับระบบไฟฟ้าหรือว่าการไฟฟ้าสำหรับบ้านที่อยู่อาศัยนะต้องเป็นผู้เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาตามมาตรา 40 นะครับใช้ชื่อผู้เสียภาษี1คนตรงกับชื่อเจ้าของมิเตอร์ไฟฟ้าอันนี้เป็นสิ่งที่ควรจะต้องรู้ผู้ที่จะได้รับนะครับในเรื่องของส่วนลดตรงนี้ก็ต้องเป็นชื่อนะครับนะเขาเรียกว่ามิเตอร์เนี่ยคือเป็นเจ้าของบ้านแหละนะเป็นเขาเรียกว่ามีชื่อตรงนี้นะครับหากค่าใช้จ่ายจริงนะครับที่จ่ายไป แต่ว่าไม่เกิน 200,000 บาทต่อปีนะครับผมอันนี้ก็ต้องดูนะครับจำกัดสิทธิ์1คนต่อ1มิเตอร์ต่อ1ระบบนะครับกำลังผลิตระบบต้องไม่เกิน10กิโลวัตต์นะครับต่อหลังโอ้ก็ถือว่าไซส์ใหญ่อยู่นะ10กิโลวัตต์นะครับผมก็ถือว่าอันนี้เป็นสิ่งที่นะครับเงื่อนไขเบื้องต้นให้กับนะทุกท่านได้รับทราบข้อมูลนะครับผมนะยังไงก็เดี๋ยวรอดูครับเกี่ยวกับการลงทะเบียนท่านไหนที่สนใจเพราะว่านะครับในเรื่องของการติดโซลาร์รูฟนะครับผมหรือว่าติดโซลาร์เซลล์ระบบ on grid เนี่ยไม่มีความซับซ้อนอะไรแต่ว่าต้องช่างต้องเข้าใจและที่สำคัญต้องขอในเรื่องของการอนุญาตจากการไฟฟ้าด้วยนะครับในเรื่องของการติดระบบตัวนี้นะครับเอาละนี่คือเรื่องแรกนะพูดคุยแบ่งปันนะครับให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลกันนะครับ เรื่องที่2นะครับผมแน่นอนครับว่าถ้าดูสำหรับเดือนกรกฎาคมนะก็โอ้โหนะครับเดินทางมาค่อนข้างเข้าสู่เรียกว่าเลยกลางปีแล้วนะครับผมนะก็เข้าสู่เดือนกรกฎาคมนั่นคือเดือน7ละนะครับทีนี้เดือนกรกฎาคมเนี่ยตามรูปแบบนะครับก็จะโอนในวันพุธที่9กรกฎาคมปี 2568 ทั้ง3กลุ่มเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันรวมไปถึงกลุ่มใหม่ด้วยท่านไหนที่สนใจว่าเอ้ยรูปแบบนี้นะเราเข้าข่ายไม่ว่าจะเป็นเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับหรือเราเข้าสู่ในเรื่องของผู้สูงอายุนะครับหรือเราอาจจะอยู่ในกลุ่มคนพิการแต่ก็ยังไม่ได้ดำเนินการยื่นเอกสารจะต้องทำอย่างไรสำหรับรายใหม่ก็เดี๋ยวดูไปคราวเดียวกันเลยนะครับ สำหรับวันที่9กรกฎาคมครับกลุ่มแรกที่จะได้รับเงินครับ600บาทเรียกว่าเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดเป็นโครงการของกรมกิจการเด็กและเยาวชนนะครับเพื่อให้เด็กเนี่ยได้รับสิทธิสวัสดิการตั้งแต่แรกเกิดจนอายุ6ปีนะครับคนละ600บาทต่อเดือนนะครับแล้วก็ไม่จำกัดจำนวนบุตรนะอันนี้ก็ถือว่ามีกี่ท่านถ้าตรงเงื่อนไขก็คือเงื่อนไขเนี่ยต้องเป็นนะครับเด็กที่มีสัญชาติไทยอาศัยอยู่กับบิดามารดาหรือว่าผู้ปกครองที่ดูแลเด็กนะในครัวเรือนที่มีสมาชิกรายได้เฉลี่ยไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีอ่ะนี่ก็ต้องดูเงื่อนไขตรงนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเราเช็คตัวเองนะครับผมนะรายได้นะครับผมในครัวเรือนของเรานะครับหรือว่า ดูแล้วเนี่ยเฮ้ยมันไม่ถึง 100,000 น่ะต่อปีก็สามารถที่จะดำเนินการยื่นเอกสารได้ยื่นอย่างไรมาดูครับ เงื่อนไขนะครับผมสำคัญมากๆนะครับก็ต้องบอกว่าคุณสมบัติเข้าเงื่อนไขปุ๊บเนี่ยสามารถลงทะเบียนขอรับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดได้ตลอดซึ่งสามารถยื่นคำร้องในพื้นที่ที่เด็กแรกเกิด และผู้ปกครองอาศัยอยู่จริงวงเล็บครับไม่จำเป็นต้องเป็นที่อยู่ตามทะเบียนบ้านถ้าเป็นโซนพื้นที่กรุงเทพอันนี้ลงทะเบียนได้ที่สำนักงานเขตนะครับถ้าอยู่ในส่วนของเมืองพัทยาก็สามารถลงทะเบียนได้ที่ศาลาว่าการเมืองพัทยานะครับหรือว่าถ้าอยู่ในส่วนของภูมิภาคก็ลงทะเบียนได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลหรือเทศบาลก็สามารถทำได้นะครับนอกจากนี้ครับยังสามารถลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเงินเด็กนะครับอันนี้ก็สามารถทำได้ถ้าไม่มีก็ดาวน์โหลดมานะแต่ทั้งนี้ครับผู้ปกครองนะครับจะต้องพิสูจน์แล้วก็ยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันไทย ID ของกรมการปกครองก่อนนะครับเพราะนั้นถ้าเราจะลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเงินเด็กก็จะต้องมีแอปพลิเคชันของไทยดีด้วยนะครับผมอันนี้ก็แจ้งกันนะครับโดยจะตรวจสอบสิทธิ์ผ่านแล้วจะได้รับเงินมีผลตั้งแต่เดือนที่ลงทะเบียนรับเงินนะจนเด็กอายุครบ6ปีนะนี่ครับผมก็ไม่ได้มีให้ย้อนหลังนะครับแต่ว่าเขาจะจ่ายนะในช่วงของเดือนที่ท่านลงทะเบียนนะอันนี้ก็แจ้งสำหรับผู้ที่รายใหม่ที่อยากจะทราบสำหรับในเรื่องของการรับสิทธิ์นะครับ กลุ่มที่2ครับผมก็คือเป็นเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับวันที่9กรกฎาคมก็เตรียมรับนะผู้สูงอายุครับซึ่งมีคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์นะครับสัญชาติไทยไม่เป็นผู้ที่ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ได้จัดสรรให้อย่างเป็นประจำจะได้รับการช่วยเหลือเงินเบี้ยยังชีพเป็นรายเดือนตลอดชีวิตนะครับโดยแบ่งตามช่วงอายุบันไดดังต่อไปนี้นะครับอายุ 60-69 ปีครับจะได้รับเดือนละ600บาทครับอายุ 70-79 ปีจะได้รับเดือนละ700บาทอายุ 80-89 ปีจะได้รับเดือนละ800บาทอายุ 90 ปีขึ้นไปจะได้รับเดือนละ 1,000 บาทครับสำหรับผู้สูงอายุที่มีคุณสมบัติเข้าเกณฑ์นะครับขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุสามารถติดต่อลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับปี 2569 ได้แล้วภายในเดือนกันยาปี 68 ซึ่งมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้รายใหม่นะถ้าเข้าเกณฑ์ดำเนินการนะครับยื่นได้นะครับ 1เป็นผู้สูงอายุรายใหม่และยังไม่เคยลงทะเบียนนะครับ 2ครับมีสัญชาติไทย 3เป็นผู้ที่มีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในปีงบประมาณ 2569 นับอายุจนถึงวันที่ 1 กันยายน 68 วงเล็บเกิดตั้งแต่ 2 กันยายนปี 2508 ถึง 1 กันยายนปี 2509 นะครับ เอกสารที่จะต้องเตรียมนะครับถ้าเรามีคุณสมบัติตรงนะ 1 ต้องเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรอื่นที่ออกโดยหน่วยงานของรัฐที่มีรูปถ่ายครับ 2. ทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้านวงเล็บนะครับที่เป็นปัจจุบันและ 3 ครับสมุดบัญชีเงินฝากธนาคาร ในนามผู้มีสิทธิ์หรือผู้ได้รับมอบอำนาจจากผู้มีสิทธิ์วงเล็บสำหรับกรณีประสงค์รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผ่านธนาคาร ในกรณีผู้สูงอายุไม่สามารถมาลงทะเบียนด้วยตนเองได้สามารถมอบอำนาจเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับให้ผู้อื่นเป็นผู้ยื่นคำขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแทนได้นะครับสำหรับสถานที่ลงทะเบียนสามารถลงทะเบียนได้ที่สำนักงานเขตหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับที่ผู้สูงอายุมีภูมิลำเนานั่นเองนี่คือเป็นในเรื่องของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับผมก็ยังรับเป็นแบบขั้นบันไดอยู่นะครับหลายท่านก็ให้ติดตามว่าถ้าจะรับเป็นอัตราเดียวเรทเดียวถูกไหมที่เคยนะครับผมนะมีข่าวมาในครั้งก่อนก็ตอนนี้เงียบไปอยู่นะครับก็เดี๋ยวติดตามอย่างต่อเนื่องให้ถ้ามีความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับ กลุ่มสุดท้ายนะครับเรียกว่ากลุ่มเงินเบี้ยผู้พิการครับก็ต้องบอกว่าคนพิการนะครับคนที่มีสมุดและก็บัตรประจำตัวผู้พิการมีสิทธิ์ลงทะเบียนขอรับเบี้ยความพิการคนละ800ถึง 1,000 บาทต่อเดือนได้ดังนี้คนพิการครับมีอายุไม่เกิน18ปีนะครับผมได้รับเบี้ยคนพิการรายละ 1,000 บาทต่อเดือน คนพิการที่มีอายุ18ปีขึ้นไปครับได้รับเบี้ยคนพิการรายละ800บาทต่อเดือนหากเป็นผู้พิการอายุ18ปีขึ้นไป ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะสามารถกดเพิ่มจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งก็จะเป็นสิทธิ์นะที่โอนเข้าสู่บัตรประชาชนถูกไหมครับที่เป็นแบบสมาร์ทการ์ดอีก200บาทต่อเดือนรวมแล้วนะครับก็จะได้รับ 1,000 บาทต่อเดือนนั่นเองนะครับสำหรับท่านใหม่นะครับสำหรับท่านใหม่ที่อยู่ในเงื่อนไขของผู้พิการนะครับผู้พิการรายใหม่เนี่ยก็สามารถติดต่อขึ้นทะเบียนคนพิการได้ที่สำนักพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับวงเล็บตั้งอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดในทุกจังหวัดหรือพื้นที่นะครับกรุงเทพติดต่อได้ที่กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการศูนย์บริการคนพิการกรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับผมเอาละนี่ก็เป็นรายละเอียดนะครับสำหรับในเรื่องของข้อมูลที่นำมาอัปเดตแบ่งปันให้กับสมาชิกทุกท่านรับทราบ2เรื่องด้วยกันนะครับผมนะภาพประมาณนี้นะครับครั้งหน้ามีข้อมูลอื่นใดเพิ่มเติมนะครับผมที่เป็นประโยชน์เดี๋ยวนำกลับมาพูดคุยแบ่งปันอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับผมนะยังไงก็พิมพ์มาแบ่งปันแสดงความคิดเห็นกันได้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับวันนี้ต้องล่ำลาไปแล้วครับขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ